สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภุสกลครับผมนะครับเป็น EP 2ให้พี่น้องนะครับผมนะครับ กับ EP แรกครับก็นะครับจบไปแล้วนะครับเป็น EP 2นะครับต่อกันเลยนะครับว่ามืออะไรเป็นแน่ๆนะครับเป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 28 นะครับสิงหา2565นะครับ EP 2พี่น้องครับผมครับผมขอบคุณรับชมนะครับสวัสดีครับผม
เออสวัสดีลูกละ
ครับผมมาเปิดคลิป
เด้อมื้อนี้
มาแต่แม่เมื่อนี้
แม่นงเอาพ่อพันธุ์มาฝากเด้อลูกเด้อ FC เอ้ย
ไปพา FC ไปเบิ่งนะครับเนี่ย
บักเพียกหัน
เผือกอะไรแม่นี่
ตัวไหนเหรอพ่อเอื้อนคู่นี่12ลูก
ก็คือ ตัวละ60,000 ถือบ่
ตัวละ 60,000ลูกละ
อ่ะเพิ่นเป็นลูกเพื่ออะไรแม่นี่
พ่อพันธุ์
เผือกงามๆนี่
บักเพียก
เผือกบ้านๆเฮานี่บ่หรือว่าจังได เพิ่นก็ส่ง
ลูกของอันนั่นลูกละ
น้ำใหญ่แท้
เออก็พ่อพันธุ์เฮานี่ละบ้านเฮานี่ละเรา กล้วยงามอุดรเฮานี่ละลูกละ
กล้วยงามอุดรเฮามาเนาะ
ยาวดีหูกินเก่ง
ยาวดี นะครับสูงเท่าไหร่แม่นี่แม่
สิบ่140ขึ้นอยู่บ่ลูก
40บวกเลยเนาะ
40ขึ้นเลยล่ะ
40ขึ้นเลย น่าจะ 44 45เลยเนาะประมาณนี้บ่
พูดอ่ะ โอ้ 45ขึ้นรถนะลูกมันสูง
นะครับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ของแม่น้องเอาข้วยผูมาครับวันนี้
เป็นพ่อพันธุ์ได้ผู้ใดสรรหาพ่อพันธุ์เด้อลูกเด้อ พ่อพันธุ์พ่อเพียก
พอเผือกแล้วจักปีแล้วแม่เพิ่นเนี่ย
กินเก่ง
อายุเพิ่นจักปีแล้วครับ
พอ 3-4 ปีบ่คือลูก4 ปีเด้เนาะลูกเนาะ
จะประมาณ4 ปีเนาะ
เออระยะนี้ล่ะลูกละ
ประมาณ 4 ปี นะครับ145 บวกนะครับ
แม่เห็นแต่น้อยๆเกินใหญ่ลูก
นะครับ
ฮะ จักบาทให้ลูกเหรอ
สองตัวไปน้องๆอันบ่
เอออันนั้น
สองตัวนะครับ
พ่อพันธุ์ลูก
นี่นะครับ พอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับผมสองตัวนี้นะครับ
แต่กล้วยงามอุดรเฮาละ
แม่น้องเอาแสนกับ
โพนดีลูกละเออ
120,000มาเนาะ 120,000นะครับ
โพนดี
นี่ประมาณ3 ปีนะครับ
อันนี้บ่แม่น55บ่ลูก
อันนี้ต้องสูงกว่าไหมแม่เผือกสูงกว่าดิ
อันนี้สูงกว่าเนาะ
แม่นครับ
อันนี้อยู่
อันนี้ประมาณ 45นี่ก็สิประมาณ47 48พุ่นละประมาณนะเพราะว่านี้
นี่ล่ะเนาะลูกเนาะเออ
นะครับของแม่นงนะครับ ผู้สองตัวนะครับ ประมาณ3 ปีกว่า4 ปีครับพี่น้องนะครับว่านี้นะ
หลาย FC เอ้ยผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์เด้อ
แต่ว่าเปลือกนี่รอนะครับเปลือกนี่รอเลย
อาทิตย์นี้แม่นุ่งเอาพ่อพันธุ์เพียก
ตันเลยนะครับ
สองสีมาฝาก FC
เอาไม่ต้องลงคอเบอร์โทษนะครับเนี่ย
ศูนย์ ศูนย์ไอ้หยังขึ้นลูกเหรอ
จำได้บ่ เดี๋ยวบ่เป็น
083ลูก
083ครับ
083 51
51
68
68
207
207เนาะ
เบอร์นี้เด้อลูกเด้อเบอร์แม่นุ่งเด้อล่ะเด้อบันคอเด้อลูกเด้อ
ของแม่นงอยู่บ้านยังแม่ บ้านคอเนาะโอเคครับพี่
บันคออำเภอผือเฮาละแม่นุ่งล่ะลูกล่ะ
ครับมื้อนี้ครับ FC แม่นงกะนะครับเบิ่งแม่นงอยู่กะนะ
หาอยากได้พ่อพันธุ์
พอพันงามๆครับ2ตัวนะครับเปิดไป120,000ไหมเนาะ
<laughs> เออ
ครับยกได้แยกได้นะครับลองคุยพูดคุยกับแม่นงเบิ่ง
อยากได้ลูกละอยากได้สีเพียกบ่เฮ้อ
สีดำเนาะแม่เนาะ
อยากได้บักดำ
โอเคนะครับผมหุ่นการดีโอ้ยโคแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับมันๆครับแม่
เออหวัดดีเด้อลูกหลาเอ้ย
ครับผมมันๆครับแม่
เออ
สวัสดีครับผม
ครับผม
เอาตัวเดียวมากมือนี่
เอาแม่ลูกท้องสร้างมาครับผม ลูกตัวเมีย
แม่ลูก เห็นไหมเอาแม่กันก่อนเลยแม่มันสูงอะไรไปครับนี่
แม่สูง130บวกครับผม
130บวกนะครับ น้องต่อจาก EP ที่แล้วนะครับพี่น้องนะครับเด้อนะครับมันยาวนะครับค่อยค่อนข้างไหลนะครับแยกไปให้เบิ้ง นะครับผมแม่130บวกเนาะอันนี้ลูกสาวป่ะครับ
ครับผม แม่นครับลูกสาว
ลูกสาวพุทธ
5 เดือนกว่าครับผม
5 เดือนกว่าเดี๋ยวนะให้เบิ้งก่อน ลูกสาว5 เดือนกว่านะครับ ลูกสาว5 เดือนกว่านะครับเป็นลูกพ่ออะไรครับน้องมิน
เป็นลูกฟาร์มครับลูกสายเพชรแล้วครับผม
นะครับ135เนาะในท้องทองป่ะครับ
นี่ครับผม
ทองของช้างอุดรเนาะนะครับผมทองช้างอุดรครับพี่น้อง นะครับ ของช้างอุดรกำหนดคลอดกับ3 พฤศจิกายน66เนาะ
ครับผม
ตั้งเดือนแล้วเนาะ
สิเข้า3 เดือนแล้วครับผม
จะเข้า3 เดือนแล้วประกันทองปะ
ครับผม
ประกันทองเนาะนะครับผม เป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมลูกนี่เพิ่นได้ลูกไม่ตัวแล้วเนาะ
แม่ในลูกที่สีค่าทองนี่นะครับผม
สี่ค่าทองเนาะ
ครับผม
ลูกสี่ค่าทองรวย130บวกครับพี่น้อง นะครับ ค่าอะไรค่า
เปิดไป95ครับผมต่อรองได้ครับผม
ซื้อ2ได้3เนาะ
ครับผม
95,000นะครับพี่น้องครับลูกสาวนะครับนี่นะครับ น้องแม่ขอเบอร์โทรนะครับ
062
062
094
094
1075
1075 คุยให้อยู่บ้านยัง
ครับ อยู่บ้านโพนครับผม
มันพูดเนาะอำเภอเพ็ญ
ครับ อยู่ขวากันยังยีนะครับเหลือโค้มหนึ่งแม่141ลูกท้องอุดรลูกสาว
นะเพ็ญ ลูกทองอุดรลูกสาว
ครับผม
เปิดไว้อะไรมาไหน
เปิดไว้16ครับผม
160,000เนาะ
แม่นครับ ต่อได้อีกครับ
ลูกสาวทองอุดร
ลูกสาวของท้องอุดรครับ
อ๋อลูกสาวเป็นโคมแม่ลูกเนาะ
แม่นครับแม่ท้องว่างครับผม
อ๋ออยู่ฟาร์มนะครับเนาะของอยู่ฟาร์มมีอยู่นะครับโทรหาน้องมินได้นะครับตัวนี้เปิด95เนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคน้องมินขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ โอ้ไม่แอร์แล้วโอเคนะครับผ่านไปนะครับ เห็นเนาะเจ้าของเพิ่นเนาะ นี่นะพี่น้อง ค่อนข้าง หลายนะครับ โอ้ยเดี๋ยว ถามสาวหน่อยกันนะครับนี่ ไอ้อยากบาทครับสาวหน่อยเนี่ย 85,000 85นะครับผมเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับพี่ ว่าเป็นลูกดาวเหนือ นะครับ 85นะครับผม ลูกดาวเหนือนะครับผม ลูกดาวเหนือลูกดาวเหนือนะครับ สูงเท่าไหร่ครับพี่นี่ สูง127บวกเนาะ127บวกอายุเพิ่นไล่มาได้พี่นี่ ประมาณ14 เดือนนะครับเนาะนะครับผม เปิดไว้85,000พี่น้องนะครับลูกดาวเหนือ นะครับนี่นะครับ 85,000นะครับ 85,000นะครับ ไอ้น้องขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรผมจำบ่ได้เลย
จำได้ปะเอาเบอร์มันก็ได้เบอร์มันก็ได้ มีบ่ บอกเบอร์ไปนะ
ว่าเป็นไอ้ทายแล้วเหรอ
บ่แม่นบอกเบอร์เลย
096ครับ
096
356
356
2995ครับ
2995เนาะ
ครับผม
โอเคเอาต่อเลยเอาตัวนี้ละเอามา ต่อเลยนะครับผมนี่ อันนี้เป็นลูกของ เก่าเจริญเนาะนะครับผมลูกเก่าเจริญครับพี่น้องนะครับ อายุเท่าไหร่นะ
อายุ13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับผม สูง
สูง126
26 25 26 25บวกเนาะ25บวกครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับเก่าเจริญนะครับ อันนี้มีใบมือ
ผสมจริงครับ
ผสมจริงเนาะนี่ นะครับ โอ้งามๆเลยนะครับลูกสาวเก้าเจริญนะครับผม เปิดไว้นะ85เนาะ
ครับ
เปิดไว้
เปิดไว้85ครับ
85นะครับผม นะครับเป็นลูกดาวเหนือครับลูกเก่าเจริญครับพี่น้องนะครับผม
85ต่อรองได้
85ต่อรองได้ นะครับนี่ งามเลยนะครับผมนี่ เอาบอกเบอร์เพื่อนได้บอกเลย
096ครับ
096ครับ
356ครับ
356
2995ครับ
2995เนาะ
ครับผม
คุยอยู่ไหนครับ
ควายอยู่อุดรไอ บ้านดอนหาดครับ
ดอนหาดเนาะอุดรโอเค
ดอนหาด ดอนหาดสามเผ่า
โอเคครับผมครับประมาณครับผม นะครับนี่ครับนี่ นะครับ พี่เดินถอยไหม เดี๋ยวนี้นะพี่ เดี๋ยวไหนบ่ นะครับของ พี่เลิมนะครับ พี่เลิมมันเป็นสาวพี่
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวจักเดือนจักปีแล้วพี่
ปี7 เดือนครับ
1 ปี 7 เดือน
ครับ
สูง
สูง130นะครับ
ประกันอะไรพี่
ประกัน130บวกที่เรา
130บวกเนาะ
ครับ
แม่สาวยังผสมมายังเนาะ
ยังพันผสมครับ
130บวกนะครับแม่สาว ตำนงตำนี้มีอะไร
บอครับ
ไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ นะ โอ้แข้งขาดีนะครับนะครับ เท้าขาวนะครับ นี่นะครับพี่น้องถ่ายสวยอยู่ นะครับเท่าไหร่พี่เริ่มนี่
เปิดได้70,000ครับ
เปิดไป70,000เนาะ
ครับ
นะครับเปิดไป70,000นะครับเป็น กล้วยสาวนะครับพี่น้องนะครับ130บวกนะครับ พี่เริ่มน้องขอเพิ่มนะ
เบอร์โทร065
065
290
290
8700
8700เนาะ
ครับ
ของพี่เริ่มเนาะ
ครับ
โอเคมาเลยขอบคุณครับ
ครับ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยวนมาหานะครับผม พี่ตุลขอราคาให้ตัวเผือกกันนะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอตัวเผือกให้พี่ขอตัวนี้ เผือก
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกใส่ลูกกันนะ
คุณครับ
ลูกไปเลยพี่นะ
ลูกมังกรขาวครับ
ลูกมังกรขาว เดี๋ยวเด้อ อันนี้แม่นบ่นี่
บ่
ของเปลือยหน่อยเนาะ
พุ่นมันไปแล้วพุ่นลูกมัน
อุ้ย ก็จะเป็นเกี่ยวแม่นเนาะ นะครับ เผือกสูงอะไรพี่นี่
นะครับ
สูงอะไรสูง
สูง130บวกอยู่ดอกครับ
30บวกเนาะ
31 32อยู่
เอา31บวก
ครับ
ในทองป่ะพี่นี่
ท้องได้5-6 เดือนแล้วครับ
ทอง5 เดือน ทองของพ่อได้พี่
ไอ ของแก้วฟ้าครับ
เกียวฟ้าเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกเพื่อนป่ะเนี่ย
อันนี้นี่ลูกมังกรขาวมาแล้วเนี่ย
อ๋อยางมาแล้วครับลูกนะครับ ลูกแก้วฟ้า ลูกเองก็ได้นะ
นะครับ
ลูกเพื่อนก็ได้
มังกรขาวครับ
มังกรขาวใบหลอดมีป่ะ
มีครับใบหลอดมี
มีเนาะ ใบหลอดมี ซื้อ2ได้3
ครับ
เผือกนี่เปิดไลฟ์ไหนพี่นี่คุ้มนี่
13ครับ
130,000
ครับผม
130,000นะครับของห้อยตูนนะครับ อ่างเงาพี่นะครับนี่อ่างง่ายๆเลยนะครับนี่ เผือกตำนงตรงนี้ไม่มีพี่ตูนเนาะไม่มี
ผมมีครับรับประกันตามนี้หมดครับ
นะครับ นี่นะครับ ประกันตำนงตำหนินะครับ นะครับขอแข้งขอขาดี แสนอะไรพี่ตุน
นะครับ
แสนอะไรก็
130,000ครับ
130,000
ครับครับ
3หรือ6
3ครับ
130,000
<laughs>
ซื้อ2ได้3ครับพี่น้องนะครับผมเอาตัวดำพี่น้องนี่
ตัวดำ ครับเบิ่มไว้ครับ3 เดือนสิเขา 4 เดือนแล้วครับ
ครับ ครับเบิ่มไว้
ครับ
3จะเข้า4 เดือนเนาะ
ครับ
สูงอะไรพี่สูง
สูงหน่อยซ้ำกันนี่แหละครับ31 32นี่แหละครับ
เอา31บวกเท่าเนาะ
ครับ
ท้องแรกบ่พี่
แม่นครับ
ท้องแรกเนาะเซเบิ่มไว้นะครับใบหลอดมีบ่พี่พี่ตัวนี้
มีครับมีครับ
เซเบิ่มไป3 เดือน ใบหลอดมีเนาะ
ครับ
นะครับของพี่ตูนนะครับ นะครับ นะครับแค่เราแค่ลังเท่าไรพี่ตุลตัวนี้
เปิดไว้70,000ครับ
70,000เนาะ
ครับผมต่อรองได้หลายครับตัวนี้
นะครับผม ต่อรองในหลายทองประกันทองปะ
ประกัน ท้องครับ
3 เดือน
ครับ
ของเบื้องพระล้าน
ครับเบิร์กครับ
ใบหลอดครบเปิดไว้70,000นะครับ
ครับ
สาวทองแรกพี่ตุลมาขอโทษนะ
082ครับ
082
105ครับ105
ครับ
1028ครับ
1028เนาะ
ครับ
พี่น้องเป็นประกาศผมก็บ่ได้ยินปานใดนะครับ เอาเดี๋ยวผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ผมครับ นะครับ สวัสดีครับ ใจบาทเนาะพ่อนี่
65,000ครับ
65,000เป็นท่องพ่อหรือไงนี่
เป็นท้องแล้วครับท้องแล้วปศุสัตว์เขาสอดให้
อ๋อเขาสอดให้
สอดแล้วครับ
สอดแล้ว
4 เดือนกว่าแล้วครับ
ประกันบ่4 เดือนเนี่ย
ประกันครับ
ประกันเนาะ4 เดือนนะครับพี่น้องนี่ สูงเท่าไรพ่อนี่
บ่รู้ครับ บ่ได้วัดครับซื้อมันมา
ประมาณ130อ๋อไล่ๆกัน นะครับประมาณ130ครับพี่น้องนะครับ130นะครับ นี่ นะครับ ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อเนี่ย ได้ลูกมาจากตัวแล้ว
แม่สาวครับ
แม่สาวเลยทอง4 เดือนเนาะ นะครับ ทอง4 เดือนนะครับเปิดไปไรไปเลยพ่อ
เปิดไป65ครับ
เปิดไป65,000เนาะ
ครับผม
ขอเบอร์โทษนะพ่อ
080
080
151
151
3719
3719เนาะ
ครับ
โอเคพ่อยังเนาะ
น้อยครับ
พ่อน้อยบ้านไหนพ่อ
ขอนแก่นครับขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะ ขอนแก่นนะครับ นะครับของ หมอกลงครับพี่น้องนะครับ ของพ่อน้อยขอนแก่นนะครับผม65,000นะครับทอง4 เดือน โอ้ยยางหากันเนาะดีเนาะ นี่นะครับ65,000นะครับยาวๆเลยนะครับผม
ราคาเกษตรครับ
ทอง4 เดือนติ ทองมันบานเท่านี้บ่พ่อ ทองมันบานเท่านี้บ่
บ่ครับปศุสัตว์บ่รู้ว่าเขาเอาหยังสอด แต่ว่าเขาสอดแล้ว
บ่มีใบไม่ยังเด้
บ่ครับ
โอเคนะครับบ่มีใบไม่ยังเด้เอา <coughs> มาแต่มานะพ่อเนาะ พอจะบัตรดิของพ่อ
อันนี้ก็เปิดไว้65,000กันครับ
ผมปัญหากัน
ครับ
มานำกันป่ะครับนี่
ครับ
มานำกันเนาะเอาโฆษณาให้นะครับพ่อเดี๋ยวเป็นไงนี่
ครับ ครับ
เป็นใจละเอียดไหนครับนี่ นะครับ65,000เนาะ
ครับ
สูงกับ130บวกพ่อ
ครับ
มัน130บวกเนาะ
ครับ
นะครับนี่65,000นะครับ ท้องสาวบ่พ่อ
แล้วครับ
ท้องสาวบ่ท้อง
พ่อ
แม่สาวหรือท้องแรก
แม่ท้องแรกครับ
ท้องแรกเนาะ
แม่สาวครับ
ท้องแรกนะครับ นะครับท้องแรกนะครับผมนี่นะครับ130บวก
ของแปลกครับของแปลก
อ่ะ
ตัวเงินตัวทองครับ
เขายังบ่เขายังเขากล่อมบอกยังไง
เขาโล่งครับ
เขาร่วมมันบ่
ธรรมดาเขาเจ้าก็เอิ้นกล้วยเขาตูนหรอครับ เพราะรุ่นใหม่เขาก็เอิ้นตูเงินตูทองหรอครับ
ครับผม นะครับนี่นะครับ65อีว่าเขาขอโทษนะ
098
098
245
245
7219
7219เนาะคุณพ่อยังครับ
พ่อแสงครับ
พ่อแสงเนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่อำเภอโนนสะอาดครับ
น้องสาคุณนะ
ครับ
โอเคพอมาขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
หลายจังหวัดหลายตำบลนะครับสำคัญนะครับ อาจจะพกพาในส่วนของทรัพย์สินเงินทองนะครับสร้อยแหวนนาฬิกา โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์นะครับรักษาเอานะครับทรัพย์สินของท่าน ที่นำพาเข้ามาภายใน
ของน้องนี่บ่ครับ
นะครับรักษาเอาทรัพย์สินของ
นี่บ่ เลยครับน้อง
นะครับเอาของน้
อยู่บ่มา
นะครับในส่วนของเงินของคำนะครับทรัพย์สินของท่านส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
น้องเอียงเนาะครับ
จะรถ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ
น้องนิกเนาะ
นะครับเบิ่งแย่งกันไปในส่วน
ของน้องนิกนะครับเอาแต่มาน้องมานี่
ครับในส่วนของ
90,000ครับ
90,000
ครับ
ท้องบ่
ท้องครับ
ท้องแล้วนะครับ
ทับยิงไงไปครับ
ทับยิงไงไว้นะครับผม
ของยี่ห้ออีซูนะครับ
ท้องแล้วนะครับผมท้องแรกบ่เนาะ
ครับ
ท้องแรกเนาะ
นั่นลูกมันครับ
อันนี้ลูกมันบ่
แม่นครับ
โคมบ่เนี่ย
โคมนึงครับ
โคม90,000
ครับ
ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
จะเดือนแล้ว
รถหกล้อนะครับ
2 เดือนแล้วมัน2 เดือนแล้วนี่
อ๋อ
ไปกันไร
นะครับท้อง2 เดือนของเจ้ายิ่งใหญ่เนาะ
ครับผม
นะครับมีใบมีดอดชัดเจนนะครับ
มีหอดห้อยอีหยังอยู่
นะครับเจ้ายิ่งใหญ่นะครับผมตอน2 เดือนน้อยเนาะ
ครับ
นะครับมีใบมีดอดชัดเจนนะครับผม
โอ้ยบึงหลอด
อ่ะนี่จะไปครับ ใจหายหลอด <laughs> หลอดใจหายเลยครับ อันนี้เป็นลูกผูนี่
ครับ
ลูกผูลูกแม่นี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่นะครับ ลูกแม่พ่อนะครับนี่คอแข้งคอขาดีนะครับนี่ลูกแม่ท้องสองนี่ประมาณ10 เดือนได้ปะ
แม่นครับ
ประมาณ10 เดือนเนาะ9 เดือน10 เดือนเนาะประกันท้องนะครับซื้อ2ได้3มันนี่เปิดไป90,000บ่
แม่นครับ
เปิดไป90,000ครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ90,000นะครับนี่แม่ลูกนี่ ลูกแม่พร้อมวันนี้ขอโทษนะ
096
096
065
065
3106
3106เนาะของน้องนิกเนาะ
แม่นครับ
น้องนิกเอาไปก่อนเลย จับเชือกพอเลย
เท่าไหร่
แม่มันมันนี่
แม่นครับ
จะเดือนจะเดือนแล้ว
ม่
จะเดือนแล้ว จะเดือนแล้วมันอ่ะ
มันกลายมือออกมา10 กว่ามือนะครับ
สีออกเลยตัวนี้
แม่นครับ
ออกไปคือรุ่นออกเลยรุ่นน้องเลยตัวนี้
แม่นครับ
โอ้นะครับ ซื้อเลยนี่ สูง
ร้อยประมาณ37ครับ
37เนาะ เลขข้อจะ10เมตรแล้ว
ครับผม
โอ้นะครับพี่น้อง เสียงรบกวนได้นะพี่น้องเด้อนะครับเป็นประกาศนะครับผม มันไม่เปิดอะไรเลยดิ
เปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่
แม่นี่ว่าเสียว87,000
87,000นะครับ
เริ่มพันล้าน
อ๋อ
กายมือออกแล้ว
มา
กายมือ
นะครับ
ออกก่อน
นะครับของเบิ้มพันล้านนะครับมีใบมีหลอดชัดเจน นะครับเริ่มออก10มือพี่น้องครับนี่ ของเบิ้มพันล้านนะครับในทองนะครับเนี่ย137บวก นะครับของน้องเน็กนะครับผมเปิดไป87,000นี่เนาะ
แม่นครับ
87,000นะครับผม นี่นะครับเบิ้มพันล้าน นะครับน้องเน็กบอกเบอร์ไว้บอกนะ
096
096
065
065
3106
3106เนาะ
ครับผม
ของน้องนิกนี่บ้านไหนเนาะ
ไอ้หน้ากลางครับ
หน้ากลางเนาะโอเคน้องมันมาขอบคุณครับผม
แม่นครับ
มันเด้อน้องเด้อ นะครับ นะครับกำลังต่อรองราคากันอยู่ นะครับต่อรองกันละราคากันอยู่นะพี่น้อง
ต่อเอาต่อไปตั้งแต่50,000ให้รถ
ของผู้ใดน้อยเนาะ เอาแม่บ่ เห็นบ่ เจ้าของมาใช่เนาะแม่นี่ไหมโอ้พี่น้องเบิ่งครับเจ้าของมาอยู่ครับผมไปของมาใช้บุญ นะครับ อ๋อโอ้ย จะบาทอะไรเนี่ย
100,000
ฮะ
แสน
ท้องบ่
ท้องค่ะใกล้จะคลอดแล้วคลอดเดือน
ไม่ไกลนะ คลอดกำหนดคลอด26 ตุลานะครับ เปิดไป100,000ลูกตัวแรกครับในท้องเนี่ย ลูกโตเจริญนี่ใบไว้ เอ้ยยังเอามาพี่น้องมานะครับท้องเก้าเจริญเนาะ นะครับใส่เก้าเจริญไว้นะพี่น้องนี่ครับผม นะครับมีใบมีอย่างชัดเจนนะครับผม กำหนดคลอด26 ตุลา เอ้า สิงหาอีก2 เดือนเนาะประมาณ2 เดือนนะพี่น้องนี่ นะครับนี่โอ้อ่างเพิ่นนะครับนี่ ผู้ใดมักใส่อ่างนะครับนี่ อ่างเลยนะครับ ประมาณก็130บวกนะพี่น้องนี่นะครับแต่บนในเงาในอ่าง นะครับเปิดไป100,000เนาะนะครับ เปิดไป100,000 บาทนะครับ เอาเย่บอกเบอร์พี่น้องนะครับ
089
089ครับ
293
293
1395ค่ะ
1395เนาะของคุณเพียงครับ
จ้ะ ปุ๊กค่ะ
พี่ปุ๊กบ้านไหนพี่
คะ
ที่บ้านไหนพี่
บ้านจำปาค่ะ
บ้านจำปา
จ้ะ
ทางออกไออุดรนี่บ่น้องน้องหานนี่เนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อโอเคนะจำปาน้องหานของครับพี่ประมาณของครับ100,000ครับพี่น้องเนี่ยนะครับเอาไปรุ่นน้องกินน้องเดือนหนาเลยนะครับนี่ นะครับหนาๆเลยนะครับ หนาๆเลยนะครับ นะครับหนาๆเลย ได้ละ สวัสดีสวัสดีครับเอาตัวนี้มาลูกเนี่ย เอาตัวนี้มา
เอาแม่ลูกมาครับ
แม่ลูกคมนี่เนาะ
ครับ
คมนี่มาเดี๋ยว แม่สูงอะไรมาได้นี่
แม่นสูง136บวกนะครับ 135
36 บวก36 บวกนะครับนี่
35 36
ลูกผู้ลูกแม่น้อง
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้เนาะลูกผู้นะครับนี่
ใบหูอยากฟันล่ำอยู่ครับ
นี่นะครับเนาะโอเคนะครับลูกตัวนี้นะครับนี่
อันไหนครับ
ลูกตัวนี้ได้ในท้องท้องป่ะนี่
ยังไม่ท้องเนาะยังไม่ท้องครับ
ท้องว่างเนาะอ๋อน้องมาท้องเนาะ
ครับท้องว่าง
ลูกเพิ่นยังน้อยๆอยู่ครับพี่น้องเนาะ
ลูก 2 เดือน
4-5 เดือน 2 เดือน
ครับ
นะครับ2-3 เดือนนะครับนี่ ลูกไส้เพิ่นนะครับ ตำนี้ประกันนะ
ไว้ รับประกันเบิดครับ
ประกันเนาะขาตกขาถอนหางดอกเนาะ
ขาทกขาถอนหางดอกครับ
โอเคนะครับ136บวกได้บ่
ร้อยได้อยู่ครับประมาณ
36 บวกเนาะ
ครับ
นะครับขาดเดือนนิดนึงครับพี่น้องนะครับผม
กล้วยลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะลูกสองว่างนะครับผม
ครับ แมน
เปิดไว้เท่าไหร่ครับน้องเตี้ย
เปิดไว้77ต่อรองได้ครับ
77,000เนาะนะครับของน้องอาร์ตี้นะครับผมเปิดไว้77,000นะครับผม
ครับ
นะครับ นะครับผม
แข้งขาใจลูกดีครับใจลูกแข้งขาดีอยู่ครับ
77,000 นะ 77,000เนาะ
ครับใจลูกแข้งขาใหญ่อยู่
77,000นะครับผมน้องตี้ขอเบอร์โทรนะครับ
ครับ
เบอร์โทร
062
062
368
368
4195 ครับ
4195เนาะของน้องอาร์ตี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับเบอร์น้องอาติ
อยู่หนองหานนะครับพี่น้องนะครับโทรสอบถามเบิ่งเอา
ครับ
โอเคน้องขอบคุณครับผมครับ โอเคครับ ห้องไปหน่อยเนาะ ห้องมอสุดรัวตัวนี้ไปนะครับเดินต่อนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ของไผ่น้อยเนาะนะครับเอา นะครับ ของไผ่น้อยงามเนี่ยเนาะของไผ่ครับน้อง ไม่มีเจ้าของบ่ เอานะครับพี่น้อง ไม่มีเจ้าของนะครับผมนะครับผมก็ นี่ก็นะครับกล้วยก็ค่อนข้าง หน้าตานะครับพี่น้องนะครับบ่ต้องจำเป็นต้องแยกคลิปนะพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเพราะว่าบางทีลงยาวนะครับพี่น้องเขามาเบิ่งกะนะครับเวลามันโดนนะครับต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผมกะผิดถือในการขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับเด้อนะครับผมความสูงความสูงกะ ถามพ่อสังเกตให้นะครับสอบถามรายละเอียดให้เบื้องต้น นะครับผมตำนงตำนี้นะครับท่องบ่ท่องนะครับผม กะโทรสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่เพิ่นแจ้งนะพี่น้องเด้อนะครับผม บางเทียเพิ่นในห้อยเพิ่นนะครับกะติดลูกค้านะครับมีพี่น้องมาถามราคานะครับบางทีกะ คลิปอาจจะบ่ละเอียดปานใดนะครับแต่มันก็มีคร่าวๆนะครับ ให้สอบถามกันเบิ่งนะครับในเบอร์โทร ครับผมแอดลงแอดไลน์สอบถามกันนะครับเอา EP 2นะครับผมก็ ขอขอบคุณ FC ที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ